พิษ
ระวี ระวีครับ ระวี
ความจริงที่เธอต้องฟัง ความจริงที่เธอแกล้งลืมมันถึงฉันยังใจสั่นๆแต่คงต้องพูดมันไป เธอมีอีกคนที่ดี เธอมีอีกคนที่จริงจัง ถึงแม้ไม่อยากรับฟัง จงฟังและควรทำใจ ว่าฉันไม่อาจมีใจให้เธอเป็นแค่คนอื่นคนไกลของเธอแค่ผ่านมาเจอ จากนี้เธอควรกลับไป บอกจริงๆว่าฉันไม่อยากทำตัวไม่ดีและฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีทุกอย่างลวงตา อย่าคิดไปเกินกว่านี้อย่าทำอีกเลย อารมณ์ที่เราเพลอใจ มันเป็นอะไรแค่ข้ามคืนฉันแค่เป็นคนอื่นๆที่เธอว่าน่าพอใจ บางทีถ้าเธอหันไป ทำดีกับเขาให้เพียงพอรักแท้ที่เธอเฝ้ารอ มันคงไม่ใช่คนไกล แต่ฉันไม่อาจมีใจให้เธอเป็นแค่คนอื่นคนไกลของเธอแค่ผ่านมาเจอ จากนี้เธอควรกลับไป บอกจริงๆว่าฉันไม่อยากทำตัวไม่ดีและฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีทุกอย่างลวงตา อย่าคิดไปเกินกว่านี้อย่าทำอีกเลย ชีวิตมันเดินต่อไป เธอรู้ต้องทำเช่นไร ส่วนฉันก็คงต้องอยู่แบบเดิมอย่างนี้เข้าใจใช่ไหม บอกจริงๆว่าฉันไม่อยากทำตัวไม่ดีและฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีทุกอย่างลวงตา อย่าคิดไปเกินกว่านี้อย่าทำอีกเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องคิมเบอร์ลี่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ขา พี่ขา ต่อไปนี้ รูวีจะไม่งอนพี่อีกแล้วนะคะรูวีสัญญาค่ะพี่
ครับระวี
จริงๆนะคะรูวีสัญญาว่ารูวีจะพี่คนเดียวค่ะ
ระวีครับผมว่าระวีก่อนนั่นไปหรือเปล่าครับ
รวีรัดคุณแน่นไปหรอคะ
ครับรัดแน่นมากครับผม
รวีต้องขอโทษด้วยนะคะรวีลืมตัวค่ะ เธอมองอะไรฉันฮะ เธอจำเอาไว้นะ ว่าต่อไปนี้เนี่ย ฉันรูวี จะดูแลคุณพิษเอกซีมีค่ะคุณ
Inner นางแรงเกินไปแล้วพี่บุกโกะ
แรงมากอ่ะ
นี่น้องคิมเบอร์ลี่นะเขาเป็นแขกรับเชิญของเรานะ
เออ
จะไปตบเขาทำไม
น้องคิมพี่ขอโทษนะคะ พอดี
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะขอเสียงกรี๊ดให้กับณเดชน์แล้วก็คิมเบอร์ลี่ก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
แป๊บนึง ขอถามก่อน แล้ววีหายไปไหนอะคะเมื่อกี้เจอหรือเปล่าพี่บุโกะ
เมื่อกี้เห็นแล้ววีวิ่งสวนกันพอดีแต่พอดีเห็นคุณพีทเลยเลือกผู้ชายก่อนค่ะ
เอาเหรอ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
ก็เลยเลือกคุณพีทก่อนเลย
นะแหม
ก็เลยวีก็เลยวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เอางี้ดีกว่านะคะเรามาสวัสดีอย่างเป็นทางการกันก่อนดีกว่า
นะคะ นะคะเอาละค่ะก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะก็ต้องต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่รายการ
ค่ะ เข้าสู่ วิก 3ยามบ่าย
ร้องเล่นเต้นคุย
ร้องเล่นเต้นคุย
เอาล่ะแน่นอนฮะเรื่องนี้เป็นความพิเศษจริงๆนะของวิก 3ยามบ่ายที่เรานะฮะขนแฟนคลับของช่อง 3 มารวบรวมกันเอาไว้ที่นี่นะคะและอย่างที่บอกเลยวันนี้เป็นความพิเศษของละครเรื่องแรงปรารถนาด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จัดเต็มให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในวิก 3ยามบ่ายสนุกไหมคะ
พระเอกของเราหล่อไหมคะ นางเอกของเราสวยไหมคะ นั่น
เราสองคนสวยไหมคะ
ไม่มี
อันนี้หน้าม้าหรือเปล่าเนี่ย
คะ เราสบายใจแล้วค่ะ
ทำงานอย่างมีความสุขแล้ว
ใช่ค่ะ แน่นอนอย่างที่บอกว่าทั้งสองคนวันนี้นะคะจัดเต็มแน่นอนนะคะแล้วเราก็ยังมีเหล่านักแสดงนะคะแซ่บๆของละครเรื่องแรงปรารถนาเยอะแยะมากมายเลยมาแต่ถามหน่อยทั้งสองคนค่ะมาเจอกันในละครเรื่องนี้เป็นยังไงพอเล่นคู่กันเป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานขนาดไหนคะณเดชน์ค่ะ
แรงปรารถนา สนุกมากสนุกมากเลยครับ
ทำไมเราไปยืนขั้นกลางเขา
เดี๋ยวไม่เป็นขอย้อนค่ะขอย้อนค่ะขอย้อนค่ะ เอาอยู่ตรงนี้กันอ้าวเธอสลับอย่างนั้นหมายความว่าไงตาย เธอหลอกฉันนี่
มันมาแอนดรอยแบบอัตโนมัติอ่ะ
เธอหลอก
สลับก็ได้
ให้หนูยืนข้างหลังไหมคะ
เธอนี่แหละนี่แหละจะได้สัมภาษณ์ไหมจ้าวันเนี้ย
ก็สำหรับแรงปรารถนาก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กับน้องคิมด้วยก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกนะก็ถือว่าทุกอย่างก็ลงตัวนะผ่านไปด้วยดีด้วย character ด้วยบทด้วยในเรื่องแล้วก็ด้วยความสนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็สนุกสนานมากน้องคิมนะคะ
ก็จริงๆก็เคยเล่นสีหัวใจแต่ว่านานแล้วนั้นก็เล่นเป็นพี่น้องกันแต่ว่าก็เป็นเรื่องแรกที่ได้มาคู่กันเป็นพระนางอะค่ะ
นะก็สนุกสนานมากๆเลยยังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวเราให้พระเอกนางเอกเราไปพักผ่อนหน่อยเพราะว่าเรานะแสดงจากเรื่องแรงปรารถนา ยังมีเพียบเลยจ้า
มีเซอร์ไพรส์มาเพียบเลยครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพักก่อนขอเสียงกรี๊ดทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เพื่อให้เรามีความมั่นใจ
ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน